สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ซุปมะเขือนะคะ ใส่ ปลาทูบ่เงียนมะเขือพี่น้องจ้าแล้วก็มีซี่โครงอบนะคะหมักหอมๆใส่สมุนไพรหลายๆ
อืมขอโทษ
แล้วก็เอาไปใส่อันหม้อทอดไร้น้ำมันพี่น้องอบ อบเอานี่สุกทั่วพอดีเลย โอ้ย
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ลวกผัก เนี่ย ยำเข้ากันเอียงก็ กระถิน
อืม กับกาหินครับ
แล้วก็มีมะระลวกพี่น้อง หมักแตงถั่วพู อืม อืม ชิมดูนัวหรือเค็ม
อืมซี่โครง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืมพอดี พอดีปะ
อืม อืม
มามาพอดีเลย
ฮะ
อืม
ซุปบักเขือจนบ่เห็นบักเขือพี่น้อง มักมุนๆ
อืม
<laughs>
แซ่บเพิ่ม
ผู้ลางคนมันสิมักแบบ
เป็นตอนอยู่จ้ะ
อืมเป็นตอนบักเขืออยู่ ผมละมักมุนๆตับมุนๆเข้าเครื่องดีไหม
อ๋อ อืม ซี่โครง ครับ มีทำยังไง อืม
บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ครึ้มเบิดมื้อ
คือมืออะไรเจ้
บรรยากาศดี
แมงวันหลายหลาย ขอตัวหลายๆแล้วพี่น้อง
เข้าท่าเข้าท่า
พี่น้องแม่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องฝ้านะคะ เป็นกระ หน้าบอกกระจ่างใส อายุหลายๆฝ้าขึ้นฝ้าหลังคลอดเฮ็ดงานตากแดด ฝ้าขึ้น เฮ็ดงานหน้าเตาฝ้าขึ้นนะคะใช้ครีมผลิตภัณฑ์ตัวใดราคาแพงๆแล้วบ่หาย อยากให้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องจ้า ถ้าบ่อยากลองหลายแนะนำกระปุกแรกนะคะขมิ้น ขมิ้นกับเซรั่มนะคะ ลองเบิ่งนะคะ อยากให้เศร้า
แนะนำ ขนาดทดลองก่อนจะได้พี่น้อง
อืม ไม่ต้องไปซื้อหลักพันหลักหมื่นเอาแค่หลักร้อยนี่ ลองเบิ่งนะคะ ซุปมะเขือ อืม เข้ากันเนาะ
เนื้อติดกระดูกสุดยอด แบบ
อืม
ว่าบ่
อืม เอาบ่ลวกผัก
เออ มันนะ
อืม ของมัก
คนมักผักลวกพี่น้อง
ผักสดกินได้กับ ถ้าล้างบ่ดีก็อันตราย มีบวน ถอย เกลี่ยเข้าไปเลยเด้สมุนก็ได้กินก้อนข้นแต่ละมื้อ
ผักบางอย่างกินสดบ่เก่งเนาะ
อย่างเช่น มะระ <laughs> อืม พอลวกแล้วกินง่ายขึ้นบ่
สะเดาจังซี้
อืม
พอไปหมกไปอันนี้แล้ว ยังหอม แบบ
ไม่บน
ผักบุ้ง ผักบุ้งผักไผ่ ผักกันจองพี่น้อง กินดิบเปิดกินบ่เก่งนะพอลวกแล้ว ครับ
มันก็เรื่องฟ้องผมลงอีกเนาะ อืมตัง ไป มากวนไปแล้ว โอ้ย บรรยากาศดีพี่น้อง พายุเขาเนาะ สมุนสมานี่ โอ้ยเป็นแต่เห็ดอีกอยู่นะเถอะ
อืม
เอาไว้อันคันที่เอาไปปิ้งกับเตาไฟกับ ย่านไหมก่อนสุกพี่น้อง มัน
ถ้าไปย่างต้องอันนี้
มีบน
ถ้าไปย่าง ต้องต้มก่อน
เดี๋ยวมันสุกเนาะ
อืมต้มให้มันสุกแล้วจะมาหมัก
เห็นยามันใหม่ ย่างเอาพ่อมันหอมสิต้มให้มันสุกก่อนสิ อืมนี่คือ
มาย่างเพื่อได้กินไฟ
อืม
<laughs> เวลานะ
แม่นอยู่หรอก บางทีเอาเอาให้ในจูอยู่มันใหม่พี่น้อง อืม นัวแซ่บ อืม มาละดวกเดียวแค่นี้ กินง่ายขึ้น
น้ำขมมันออกไปมั้ย
ยังอยู่นิดหน่อย
<laughs> ขนาดมันสิว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาบ่
อืม
กินแล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆ
อีเดียจะกินให้คลิปอยู่กรุงเทพก่อนจำได้เลย เฮ็ดคลิปกินมะระอะไรวะมะระอย่างเดียวโอ้สองน้ำเบิดขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวว่ามะระ อันนี้ได้เป็นยาระบายอีหลีเลย กินได้ไร
อันนี้บ่เหมาะสำหรับข้อย แต่กินแห่งทรงข้อย
บ่กินแค่ สองรอบสามรอบเดียว
อืม
อืม แซ่บ คือมะเขือก็แซ่บ
อืม หอม ครับ อืม
อืม
โอ้ย แซ่บนัวพี่น้อง
เข้ากันยังวะ
อืมอาหารมา
ซุปมะเขืออัวรัวดิ
พาพี่พาน้องมากินข้าวยามเช้านะ แซ่บเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเฮายังกินส้ม <laughs> กินส้มกินแซว
อืม ลอง ไปเฮ็ดกินเบิ่ง
เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนพาพี่พาน้องมากินซุปบะเขือกับ ย่างซี่โครง
แซ่บๆพี่น้องจ้าผักลวกผักหลายๆพี่น้องสำหรับมื้อนี้กินบ่สุภาพเสียงสมุนหลายรบกวนจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคน
สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ